สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมMega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ฮะมาอัปเดตกิจกรรมกัน ซึ่งสัปดาห์นี้กิจกรรมในวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มาเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะฮะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่ชมคลิปอื่นก็ได้ผ่าน playlist Mega Monster ได้นะครับอยู่ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วเกิดท่านใดครับอยากจะสนับสนุนช่องนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็การกด Super Thanks ขอบคุณนะครับก็ใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันแต่ถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยมาเยอะนะครับเพื่อให้คลิปของช่องเราเนี่ยคนอื่นเห็นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ครับการันตีเทพเลยมันเปลี่ยนแล้วนะคือการันตีเทพเนี่ยสัปดาห์หนึ่งมันจะมา2รอบเนาะ ก็วันนี้ก็ถึงคิวตัวใหม่นะครับก็จะเป็นในส่วนนี้ครับ Rayquaza นะ Rayquaza กับ Groudon นะครับผมโหดีทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมเชียร์ Groudon คือชอบใช้ส่วนตัวมากกว่านะก็มีการันตีอยู่ประมาณรอบที่8นะครับผม ก็เตรียมเพชรไว้สักประมาณ 17,000 18,000 ประมาณนี้ซึ่งผมไข่ 8,000 นะครับรอบนี้อาจจะไม่ได้สุ่มนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยไปจัด ตัวเซ็กทรอมมานะครับผมรอบนี้ก็อ่ะโอเคสำหรับใครที่อยากได้ ใครที่เล่น Rayquaza อยู่นะครับหรือที่เล่น Groudon อยู่ก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะครับได้แน่นอน 100% นะครับการันตีอยู่ที่ประมาณรอบที่8หรือประมาณ 19,000 นะครับเพชรนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับกิจกรรมแรกจบไปนะฮะ กิจกรรมถัดไปนะครับด้านบนยิมพาร์ทยังอยู่นะฮะยิมพาร์ทยังอยู่นะครับก็ทำภารกิจแล้วก็รับ item ไปนะฮะแล้วก็จะมีครับวงล้อที่1นะครับเดี๋ยวผมพาดูวงล้อที่1ก่อนวงล้อที่1คือวงล้อเพชรนะเติมเงินแล้วก็มาหมุนเพชรเอานะครับสำหรับใครที่ขาดแคลนเพชรนะฮะอยากจะเอาเพชรไปสุ่มกาชาก็มาทำตรงนี้ได้นะฮะ กิจกรรมถัดไปเป็น limit rune นะฮะก็เป็นการสุ่มนะก็มีสุ่มฟรีวันละครั้งด้วยนะครับ นี่ครับอู้ได้สีม่วงมาแล้วก็สุ่มขั้นถัดไปเนี่ยนะครับมันก็ได้ ใช้เพชรนะ880นะครับได้10ครั้งนั่นเองนี่คือ preview ที่ rune ที่คุณจะได้รับนะฮะมันจะเพิ่มอัตราการได้รับนะครับ rune ต่างๆด้วยนะครับผม ก็จะต่างกับ rune ที่เราจั่วทุกวันนะ ถัดไปนะฮะก็พาไปดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ครับ time limit จะบอกว่านะครับจะบอกว่าวันนี้นะครับมีโปเกมอนเทพแจกด้วยนะครับนี่เลย ปังจัดเข้าไปครับ นี่ครับผมจะพาไปดูนะครับโปเกมอนที่แจกนะฮะตัวเทพในวันนี้นี่เลยนะครับ เกมแจก Rayquaza 4ดาวฟรีนะครับผมให้ทุกคนรับไปเลยนะฮะแถมเพชร500ด้วย นี่นะครับได้ Rayquaza 4ดาวมันเลยนะครับผมเคยมีแจกนี้ครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้กลับมาแจกอีกรอบนึงแล้วนะครับผม นอกจากนี้ก็แจกเพชรอีกแล้วครับ500เป็น 1,000 แล้วนะ แล้วก็แจกเพชรอีกนะครับ 1,030 แล้วนะ1,030 แล้วนะครับผม ถัดไปมีอะไรอีกนะฮะ ไล่ดูเลยนะ แน่นอนนี่ครับ 1,530 แจกอีกแล้วนะ แจกเพชรเลยกำลังต้องการนะครับผม อันนี้รับไปแล้วนะ นี่ครับ 1,630 นะฮะ แจกเพชรอีกแล้วนะ Immortal Pack นะครับ นี่ครับ 2,130 แล้วนะ เพชรที่เขาแจกนะ นี่ครับ ก็เพชรที่เขาแจกคือ 2,130 นะครับผม แล้วก็นะครับ เทพในตู้จะเหลือแค่ Darkrai นะครับ กับ Rayquaza เท่านั้นนะ กิจกรรมอื่นๆคือหมดแล้วนะครับ ไอ้ที่เป็นตัว 35 บาทเนาะ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ มารับ Rayquaza ฟรีนะ แจก Rayquaza นะครับผม แล้วก็ตอนนี้แจกเพชรมาแล้ว 2,630 นะครับผม หมดแล้วยัง หมดแล้วนะ reward ตรงนี้นะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะมีในส่วนของ Resource Recovery นะครับ สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอยากได้ EXP ใช่ไหมคุณก็ซื้อไปเลยนะครับผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทองอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับ ก็มาซื้อตรงนี้ได้นะ อย่าลืมมารับ buff ก็ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะ ต่อมานะครับ กิจกรรมถัดไปครับ แน่นอนครับ กิจกรรมสุ่มกาชาเข้าครับ ก็ต้องมีตู้เพชร ตู้ทองนะครับ ครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ Lucky Coin ก่อนนะครับ เป็นการสุ่มทองนะ มาหมุนทองกันนะครับ เริ่มนะครับ รอบแรกได้เท่าไหร่ โอ้โห 1.5 ล้านนะ โอเค รอบที่2นะครับผม 3 ล้านนะครับ อุ้ยได้เกือบเต็มนะครับผม ถัดไปครับ รอบที่3นะฮะ 7.4 ล้านนะครับผม ถัดไปกันเลยดีกว่านะฮะ 13 ล้านนะครับผม รอบสุดท้ายนะครับผม 17 ล้าน โอเค นอกจากตู้สุ่มทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้สุ่มเพชรกันนี่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมขาดเพชรอีก 5,000 นะ จะได้ครบ 5,000 หรือเปล่าในกิจกรรมนี้ไปดูกันนะฮะ เริ่มกันที่ครั้งที่1เลยนะครับผม 194 เพชรนะครับผม ครั้งที่2จัดไปนะครับผม 485 เพชรนะครับผม ครั้งที่3ครับ 1,159 เพชรนะครับผม มาแล้ว ครั้งที่4ครับ จัดไป 2,800 นะครับผม และครั้งสุดท้ายนะครับผม ขอเยอะๆ โอ้โห 6,500 ครับ โอเค ตอนนี้เพชรมีประมาณ 16,000 นะ ก็ขายประมาณ 2,000 กว่าเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปทำกิจกรรมเล็กน้อยก็จะสามารถที่จะสุ่มกาชาการันตีเทพได้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับ กิจกรรมถัดไปนะครับ part นี้รับกันอยู่แล้วเนาะ ต่อมาก็มี Red Pocket นะครับ มากิจกรรม Red Pocket กิจกรรม Red Pocket เนี่ยจะเริ่มตอน 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะ กิจกรรมเนี่ยมันจะมาตามช่วงเวลากำหนดนะครับ เพียงแค่คุณแตะไปที่ซองคุณปองแล้วก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะ เดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยมาเล่นกันอีกทีหนึ่งตรงนี้นะฮะ ต่อมาครับวงล้อที่2นะครับเป็นวงล้อเซราโอล่านะสำหรับใครที่พลาดโอกาสเซราโอล่ารอบที่แล้วนะครับ สามารถมาต่อที่นี่ได้นะ นะครับผมนี่เป็นซาลาล่านะครับเป็นตู้เศษซาลาล่านะอันนี้ต้องแข่งกันนะแข่งจัดอันดับนะครับผมถัดไปนะฮะเป็นกิจกรรม World Boss นะฮะผมสามารถเข้ามาตี World Boss ได้เป็นปุกุลินนะ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับกิจกรรม login 7 วันนะครับเริ่มวันที่ 1 เลยรับเพชรไปอีก100นะครับผม นี่ฮะ100 100 100 100นะครับเบ็ดเสร็จแล้วได้ประมาณ800กว่าเพชรนะ วันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะได้ Legendary Universal Shard ด้วยนะฮะแล้วก็มีตั๋วกาชาด้วยวันที่3นะครับผม ตรงนี้นะวันแรกรับไปแล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น Value Pack นะแจกเพชรอีกครับ100นะครับ นี่ครับเป็น 3,000 3,230นี่ครับ ประมาณนี้ครับแจกเพชรประมาณ 3,000 นะ 2,000 กว่าๆ 3,000 ประมาณนี้นะครับผม โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับหลักๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ ซองจดหมายด้วยนะครับไม่มีเพชรแจกนะ โอเคเบ็ดเสร็จสรุปแล้วนะครับก็กาชาการันตีเทพวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Rayquaza กับ groudon นะแล้วก็แจกในส่วนของ Rayquaza ฟรี4ดาวด้วยได้ทุกคนเลยแล้วก็มีกิจกรรมหมุนทองหมุนเพชรนะครับแล้วก็มี Summer Festival ด้วยSummer Carnival นะครับผมแถมให้นะครับลืมไปนะครับกิจกรรมนี้ครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน5วันนะก็เป็นการเข้าไปเล่น dungeon แหละระดับต่างๆนะครับทำถึงจำนวนที่กำหนดนะก็จะได้รับของไปเลยมีทั้งเพชรมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกระติกน้ำด้วยกระติก กระแป๋งน้ำเนี่ย <laughs> ก็จะเอาไปเปิดรับของได้ซึ่งข้างในก็จะเป็นของที่เราต้องใช้ในกิจวัตรประจำวันแหละนะครับวันที่2ก็จะมีพวกลง Dispatch Hero Upgrade นะครับกิจกรรมใช้ทองนะฮะวันที่3เนี่ยก็จะเป็นการเล่น Arena นะครับ การ Challenge นะครับวันที่4เนี่ยเป็นพวก quest รายวันนะครับ กิจกรรมใช้เพชรอะไรพวกนี้เนาะหลักๆนะครับกิจกรรมใช้ทองต่างๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับกิจกรรมมีทั้งหมด7วันนั่นเองนะฮะอันนี้จะเป็นกิจกรรม Summer Festival นะของได้ตามนี้เลยนะฮะทำเยอะได้เยอะเล่นเยอะได้เยอะนะครับสำหรับตรงนี้นะโอเคนะครับก็มีเทพแจก1ตัวนะ Rayquaza นะครับแล้วก็มีกิจกรรมสุ่ม Rayquaza groudon นะฮะมีกิจกรรมนะครับสุ่มทองนะครับสุ่มเพชรนะครับกิจกรรม Summer Carnival ตี World Boss นะครับ login 7วันนะฮะผมแล้วก็วงล้อเซราโอล่านะแล้วก็มีกิจกรรมจั่ว rune อะไรประมาณนี้นะก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ